สวัสดีค่ะช่องยิปซีเพื่อนคุณนะคะวันนี้เราจะมาทำไพ่ในหัวข้อที่ว่า คนรอบข้างของคุณน่ะเขาพูดถึงคุณว่ายังไงนะคะไพ่นี้มีผล3เดือนนะคะหลังจากที่เพื่อนเปิดมาเจอคลิปไพ่ ไม่ว่าเราจะลง ในวันไหนก็ตามทีนับจากที่เพื่อนๆเห็นไพ่นะคะ อันนี้เป็นพลังงานณปัจจุบันเลยนะ3เดือนนะคะ ใจคนเปลี่ยนแปลงง่าย วันนี้คิดดีพรุ่งนี้คิดไม่ดีนะคะอย่างนั้นเราก็ต้องมาดู เพื่อเช็ค พลังงานคนรอบข้างกันหน่อยนะคะรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งค่ะ ขอเช็คพลังงานเพื่อนๆก่อนนะคะว้าวโอ้ ไพ่ Major Arcana ขึ้นเลย ไพ่ตัวตน อ่านไพ่ตัวตน3ใบ เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ บางคน เกิดราศีพฤษภ บางคนเกิดราศีมังกร บางท่าน เกิดราศี กรกฎ พิจิกได้นะคะธาตุน้ำ มีคนเกิดวันพฤหัสวันอาทิตย์ วันพุธพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะ วันอังคารได้ ส่วนธาตุมีธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ มีตามดังนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็เพื่อนๆสามารถดูได้เพราะว่าไพ่ Hierophant ขึ้นไพ่ Hierophant เป็นไพ่พระนะคะหมายถึงไพ่ครูดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดึงดูดทุกท่านที่สนใจเข้ามาเปิดดูคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นของเพื่อนๆอ่านพลังงานเพื่อนๆก่อนเลย ไม่ว่าเพื่อนจะเป็นหญิงหรือชายนะ บุคลิกของเพื่อนๆนะคะจะเป็นคนที่แบบธรรมะธรรมโม รู้กาลเทศะ บางคนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ธรรมดาด้วยเป็นครูบาอาจารย์ ที่สอนธรรมะด้วยนะคะ บางคนเนี่ยถึงจะสอนวิชาต่างๆแต่ก็ชอบสอดแทรกวิชาศีลธรรมจริยธรรม ให้กับคนที่เพื่อนๆสอนด้วยนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคุณครูในระบบ เป็นครูบาอาจารย์นอกระบบหรือ ทำตัวเองเป็น เป็นผู้รู้อ่ะเป็นเอ็กเพิร์ทด้านใดด้านหนึ่งที่เพื่อนๆเชี่ยวชาญ แล้วเพื่อนๆอยากจะให้อยากจะถ่ายทอดช่วยเหลือผู้คนนะคะ เพื่อนๆก็ทำสำหรับไพ่ Hierophant นะ ดังนั้นคนที่เข้ามาดูคุณรู้ไว้เลย ถ้าคุณไม่ใช่ครูบาอาจารย์ แต่จิตใจของคุณก็ มีศาสตร์และศิลปะการสั่งสอนและก็ชอบชี้นำคนไปในทางสัมมาทิฏฐินะคะ ถ้าคิงเหรียญมาเนี่ยจะบอกว่ายังไง <laughs> คุณคือคนรวยอ่ะ ถ้าคุณไม่รวย คุณบอกโอ้มีแค่อยู่พออยู่พอกินไม่ได้ร่ำรวยอะไร นั่นแหละค่ะ คือความมั่นคงในจิตใจของคุณนะคะ ฐานะเงินทองอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับความมั่นคงของจิตใจของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะคะ เงินทองของคุณเนี่ย ไม่อดเลยอะ่ะ มีเยอะมีเป็นคลังนะคะ ถ้าไม่มีเงินสดก็ต้องมีอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านรถที่ดินอะไรพร้อมพูนนะคะ นั่นแหละ คือสิ่งที่เป็นตัวคุณ หลายคนผ่านการมีคู่มา ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่หรอก ถ้าพูดถึงเรื่องคู่เรื่องความรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจคนง่าย เพราะว่าใจดีเนาะชอบช่วยเหลือคน แล้วก็ถูกหักหลังอยู่บ่อยๆนะคะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ แทนการทำคุณคนไม่ขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบว่า โอ้โห เลี้ยงหมาเดียวคน อันนี้จริง <laughs> เลี้ยงหมาแมวเดียวคน อันนี้จริงนะ ถ้าเกิดคุณคิดอย่างนี้นะคะ เพราะว่า มันเป็นชนสารนะ ที่คุณทำคุณคนไม่ขึ้น แต่ถ้าเรามองในแง่ดีว่าก็ดีเราทำไป เพื่อฝึกการปล่อยวาง เพราะว่าอะไร เพราะเราคิดว่าเราเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น ดังนั้นทำไป เราก็พิจารณาโดยปัญญาก่อนทำ เมื่อทำไปแล้วจะได้ไม่เสียใจ ไม่เสียดายนะคะ พอทำไปแล้วก็เหมือนว่าทำไปเพื่อปล่อยวาง เพื่อสร้างบารมีนะคะ ทำแล้วไม่ติดยึดอย่างนี้นะ ก็ต้องมองในแง่ดีอะเพราะว่าชลสาคุณเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเราไม่ทำเลย อ๋อก็ไม่ได้อีกแหละ เพราะคุณเป็นคนอย่างเงี้ย นี่ไงไพ่ต้นไฮโรแฟนคุณเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นคนจิตใจดีนะคะ มีเมตตา นะคะ รวยด้วย <laughs> ต้องย้ำความรวย ขอไพ่ขยายอีกสักสองใบหน่อย คุณเป็นคนน่าสนใจดีนะคะ ซึ่งสังคมในยุคนี้ไม่ค่อยมีคนแบบคุณหรอกค่ะ มีแต่คนแบบเห็นแก่ตัว แล้วก็ชอบเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะไม่มีมุทิตาจิตอิจฉาริษยา ว้าว Two of Swords ตอนนี้ มันมีอะไร มันมีอะไรให้คุณต้องคิด แล้วก็ต้องตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สภาวะการตัดผู้คนที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตหรือ มีงานใหญ่อะไรที่จะต้องเลือกทำโฟกัสสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นจิตจลักษณะ ทำเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะ เพราะว่า King of Wands ขึ้นมา เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจจะทำงานใหญ่ แล้วมันมีงานให้เลือกอย่างเงี้ย คุณกำลังคิดอยู่กำลังตัดสินใจอยู่พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่แบบ ชี้นำสังคมนะคะ คุณไม่ธรรมดานะคุณรู้ตัวปะ ดังนั้นเนี่ยงานที่คุณทำเนี่ยแสดงว่าเป็นงานที่แบบ จะต้องช่วยเหลือผู้คน หรือไม่ก็จะต้องแบบ เป็นผู้นำผู้คนนะคะ ก็ประมาณว่าเหมือนว่างานนี้ ถ้าไม่มีคุณมันไม่สำเร็จอ่ะ เหมือนคุณเป็นแม่งานเป็นพ่องานเป็นผู้นำนะคะ แล้วตอนนี้คุณมีอะไรที่จะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจเดี๋ยวเราค่อยมาดู ในรายละเอียดต่อจากการขยายไพ่อีกทีนะคะนี่ไพ่คุณสวยมากเลยคุณดูสินะคะ มาคราวนี้เราเข้าสู่ท้องเรื่องว่าคนรอบตัวของคุณคิดยังไงนะเอาคนรอบตัวของคุณเขาคิดยังไงกับคุณ ขอพลังงานเปิด เช็คสิ่งแวดล้อมของเพื่อนๆเลยค่ะขอเช็คพลังงานสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ ขอเช็คพลังงานสิ่งแวดล้อม ดูซิว่า สิ่งแวดล้อมเป็นยังไง สี่ดาบตอนนี้นิ่งสิ่งแวดล้อม ถ้าภายนอกไม่นิ่งคุณก็นิ่งตัวคุณนั่นแหละนิ่งเป็นคนที่นิ่งเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยสนใจอะไรกับใคร อ๋อเดี๋ยวไพ่อันนี้ค่อนข้างโป๊หาได้ปิดหน่อยนะ ตอนนี้ ถามว่าสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงไพ่ไม่ขึ้นสิ่งแวดล้อมแต่ไพ่ชี้นำไปบอกที่ตัวของเพื่อนๆเลยเพื่อนๆขาถ้าว่าตอนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆแบบรู้สึกนิ่งๆรู้สึกไม่ค่อยอยากพูดไม่ค่อยอยากคุย ไม่ค่อยอยากสังคมอะไรกับใคร มันเป็นไพ่ของเพื่อนๆนะคะไพ่ค่อนข้างชัดเจน <coughs> ต้องหาอะไรปิดหน่อยนะมันโป๊ะ เดี๋ยวคลิปติดเหลืองโอเค ตอนนี้ไม่ว่า ใครจะชักชวนจะทำอะไรหรือใครจะแสดงความรักจะหยิบยื่นอะไรมาให้คุณคุณเฉยเนี่ย ไพ่นี้เป็นไพ่เดวิลนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกเราถามสิ่งแวดล้อมแต่ไพ่บอก เปิด จิตใต้สำนึกของเพื่อนก่อนตอนนี้จิตใต้สำนึกของเพื่อนความเป็นอยู่ของเพื่อนเพื่อนเป็นคนนิ่ง นิ่งเฉย รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็แบบ ไม่ค่อยอยากพูดไม่ค่อยอยากคุยกับใครไม่ค่อยอยากออกนอกสังคมตอนนี้มีคนมาชอบเพื่อนนะ มีคนมาให้ความรักมีคนมามอบความรัก หรือ บางคนก็รู้สึกผิดหวังกับความรักอ่ะ ก็เลยเซฟตัวเองเอาไว้ฟิตตัวเองเอาไว้ไม่ค่อยอยากพูดอยากยุ่งอะไรกับใครนะคะ มาคราวนี้เรามาดูไพ่ขยายสิ ขอไพ่สิ่งแวดล้อมเลยค่ะ โอ้ The Lover มีแต่ความรักไพ่ความรัก ขึ้นมา2ใบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อือฮึ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรเกี่ยวกับความรักไหม จริงๆไพ่เนี่ยคว่ำหน้าตอนเราสับทีแรกพอเขาจะออกเขาจะออกอย่างนี้นะคะ ว้าวไพ่ปิด The Sun เพื่อนๆค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เพื่อนอยู่นะคะ เพื่อนๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกัน ถ้าถามถึงว่าไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนี้ก็คือ The Sun นะคะ ถามว่าสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงสิ่งแวดล้อมที่เพื่อนๆอยู่มันโอเคมันสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ถามว่าผู้คนเขามองเพื่อนยังไงเพื่อนๆเป็นที่รักใคร่ของผู้คนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เป็นที่รักใคร่ของคนเพื่อนๆก็จะเป็นที่รักใคร่ของหมู่สัตว์ทั้งหลาย และเทวดาทั้งหลายนะคะรอบๆตัวเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะสัมผัสได้เลยว่าเวลาเพื่อนๆเดินไปไหนอ่ะหมาไม่กัดแน่นอน <laughs> นะคะแล้วก็เพื่อนๆจะมีลูกๆเยอะเลยลูกๆหมายถึงว่าสัตว์จรจัดอะไรอยู่แถวๆบ้านนะคะ ที่จะมาแบบอ้อล้อกับเพื่อนๆนะคะ สิ่งแวดล้อมของเพื่อนดีและอย่างหนึ่งเพื่อนๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง เรามาดูซิว่า คนรอบข้างของเพื่อนๆเป็นไงบ้าง ขอดูคนรอบข้างหน่อยค่ะ Magician มีคนพูดถึงเพื่อนๆนะคะ ไพ่8ไม้เป็นไพ่7ไม้เป็นการพูดคุยสนทนาการสุมหัวคุยก็ได้ การแบบ พุ่งเป้าไว้ที่เพื่อนอะไรเงี้ยเอาง่ายๆว่าไพ่ตัวนี้ มันมีการ แบบชอบมีคนจับกลุ่มนินทาพูดถึงเรื่องเพื่อนๆอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเห็นเพื่อนๆเป็นคนแปลกเป็นคนแปลกเป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่แบบ เหมือนมีพลังงานลึกลับอยู่ในตัวนะคะ เหมือนพ่อมดเหมือนแม่มดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่า ชมหรือว่า <laughs> เหมือนพ่อมดแม่มดเขารู้สึกอย่างนั้นนะคะแล้วก็พอเขาไม่เข้าใจเพราะว่าเขาเข้าไม่ถึงในตัวของเพื่อนๆ เขาก็เลย ชอบเอาเพื่อนหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์เวลาอยู่ร่วมกัน สองคนขึ้นไปเริ่มสุมหัวนินทาเพื่อนแล้ว เพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้อ่ะแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นคนแบบนี้ เพื่อนเป็นคนแปลกนะคะแต่เป็นคนแปลกที่ดี ดีอยู่เหนือกว่าสังคมที่คนอื่นๆอยู่นะคะ หรือว่าพวกนั้นเอาเพื่อนไปเปรียบเทียบก็รู้สึกแบบ เหมือนเพื่อนอยู่สูงเกินเอื้อมอ่ะ เหมือนว่า พูดยังไงก็ไม่เข้าใจ นะคะเหมือนอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลอ่ะ พลังงานเพื่อนๆแบบออกห่างจากพวกเขาอ่ะ นะคะ ขอไพ่ขยายเนี่ยค่ะ ขอไพ่ขยายหน่อย แต่ไพ่เดอะซันออกแล้วแหละนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยบุคคลภายนอกอ่ะ เขามองดูแล้วว่าเพื่อนๆนะคะ ดีทุกอย่างเลย มันมีคน มองที่จะฉกฉวยเอาโอกาสจากเพื่อนๆด้วยนะ เพื่อนๆก็ระมัดระวังเพราะว่าเพื่อนเป็นคนมีทรัพย์นะคะ เป็นคนมีทรัพย์เป็นคนมีสติปัญญาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเพื่อนมีแสงมากอยู่ในตัว มันก็จะแบบมีพวกมืดอะไรเงี้ยมีพวกที่ขาดแคลนอาจจะเข้ามาเบียดเบียนมาขอได้แล้วเพื่อนๆก็จะให้ด้วยเพราะเพื่อนๆเป็นคนใจดีนะคะแต่ก่อนให้พิจารณาดูนะคะอย่าลืมว่าเราทำคุณคนไม่ขึ้นนะ เราพิจารณาไปแล้วว่าเราทำไปแล้วเราไม่เดือดร้อนถ้าเกิดว่าวันหลังเขาเนรคุณเราเราไม่เสียใจอะไรเงี้ย ถึงค่อยทำนะคะ เพราะว่า มันมีคนจ้องอยู่หลายคนเลยอ่ะ ถ้ายืมตังค์เพื่อนได้จะยืมถ้าใช้อะไรเพื่อนได้ เขาก็ถือโอกาสใช้เรานะคะจะฉกฉวยเอาผลประโยชน์จากสิ่งดีๆที่เรามีกับที่เราเป็นคนดีอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะดังนั้นเพื่อนอย่าเปิดช่องนะคะอย่าเปิดช่องให้คนเข้ามา ในชีวิตมากนะคะ ดีแล้วที่ว่าคนอื่นเขามองว่าเพื่อนสูงกว่า เพราะว่าเขาสัมผัสพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องเพื่อนๆอ่ะคอยดันคนพวกนี้ออกไป ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาพูดยังไง โอ้โหเขาบอกว่าเพื่อนสมบูรณ์แบบอะไพ่สี่ไม้ เขาบอกว่าเพื่อนสมบูรณ์แบบแล้วก็ พูดอะไรเนี่ย เหมือนเพื่อนเข้าใจทุกอย่างอะเข้าใจทุกอย่างแล้วรู้ทุกเรื่อง พูดอะไรไปแล้วเหมือน ถามอะไรทุกอย่างเพื่อนตอบได้หมด หรือเวลาพูดอะไรกับเพื่อนอะเหมือนเพื่อนมีองค์ความรู้มากนะคะแล้วสามารถตอบโต้ในการสนทนากับเขาได้เป็นอย่างดีนะคะเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าไพ่ตัวตนขึ้นมาใบแรกเป็นไฮโรแฟนนะคะ ก็ เพื่อนๆ สอนบางคนถึงขั้นว่าสอนธรรมะนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่ใคร เขา คุยกับเพื่อนๆ เขาจะรู้สึกเหมือนเพื่อนๆนะคะเป็นคนที่แบบ perfect อะ เข้าใจรู้อะไรไปหมดแล้วเวลาคุยเนี่ยตอบโต้ได้ทุกอย่างนะคะ แล้วที่สำคัญ เวลาคุยกับเพื่อนเขารู้สึกประทับใจอะ มันจะมีกิมมิคอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันติดเข้าไปในหัวใจเขาหลังจากที่คุยกับเพื่อนๆเสร็จแล้ว บางคนที่แบบรู้สึกทุกข์ ก็จะรู้สึกแบบหายทุกข์ไปเลยเมื่อได้คุยกับเพื่อนสักพักหนึ่ง นะคะเพราะว่าเพื่อนมีพลังงานพิเศษอยู่ในตัวนะคะนี่ไง เพื่อนเป็นคนเดอะซันนะคะ เพื่อนจะมีพลังงานฮิล เยียวยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนลองสังเกตดูเถอะ สัตว์ต่างๆนะสัตว์มีพิษก็จะไม่ทำร้ายเพื่อนๆนะคะถึงว่าเคยกัดเคยทำร้ายแต่เพื่อนก็จะไม่แพ้พิษพวกนั้นนะคะ อันนั้นนะมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าจิตใจเราดีอ่ะพลังงานเราดีมันก็เลยทำให้ เรามีภูมิคุ้มกันที่พิเศษกว่าคนอื่นๆนะคะ เนี่ยบางคน เขาชื่นชมเพื่อนๆนะคะ ถามว่าคนภายนอกพูดยังไงเขาชื่นชมเพื่อนๆบางคนทุกข์ได้คุยกับเพื่อนๆรู้สึกมีความสุข แล้วก็ได้ อะไรที่มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการใช้ชีวิตเยอะเลยนะคะ แล้วเขาพูดอะไรอีก มีคนพูดอะไรถึงเพื่อนอีก ขอให้ขยาย2ใบ เขาบอกว่าเพื่อนเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ บางคนก็คิดไปเองว่า เพื่อนๆน่ะ คงจะเป็นคนแบบ อมทุกข์หรือเปล่าภายนอกดูดีแต่ภายในอาจจะมีทุกข์ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยบอกให้ใครรู้ไม่แสดงออกแต่เก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองอะไรเงี้ย เพราะบางครั้งเนี่ยบางคนก็ไม่เชื่อนะคะว่าคนที่จะไม่มี ความทุกข์เลยมันไม่มีในโลกมันก็จริงค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเวลาเพื่อนทุกข์เพื่อนไม่เอาทุกข์ของเพื่อนๆนะคะไปแชร์ให้ใครรู้แล้วก็ไม่เอาไปเบียดเบียนใครนะคะ เนี่ยอันนี้นี่สิ่งที่เขาพูดแล้วเขาพูดอะไรอีก ว้าวโอ้ไพ่ติด2ใบอะ เราเปิดคู่2ใบอุ้ยไพ่จบแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะ ไพ่จบใบ Hierophant นะคะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เป็นไพ่เปิดแล้วก็เป็นไพ่ปิดนะคะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ย ถามว่า ทุกคนมองเพื่อนยังไง มองเพื่อนเป็นคนที่มีวิชาความรู้แล้วก็เป็นคนที่น่าดึงดูดน่าสนใจดูลี้ลับเหมือนเข้าไม่ถึงแต่เข้าถึง อย่างนี้ค่ะเพราะอะไรเพราะเพื่อนเป็นคนที่ ไม่หยิ่ง นะคะ เป็นคนไม่หยิ่ง friendly คุยได้นะคะเขาเข้าถึง แต่เข้าไม่ถึงนึกออกไหมคะ เพราะว่าเพื่อนไม่เคยมีข้อแม้ในการคบการคุยกับใครใครคุยกับเพื่อนเพื่อนก็คุยด้วยเป็นคนไม่หยิ่งค่ะแต่คุยแล้วก็เข้าไม่ถึง นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเพื่อนเป็น High Priestess นี่ นะคะ เพื่อนๆจะมีพลังงานที่คอยปกป้องนะคะตัวเพื่อนรู้ดีถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้จะรู้ว่า ลึกๆตัวเราน่ะ เหมือนถูกโปรเทค อยู่ตั้งแต่เกิดนะคะอันนั้น เป็นเรื่องจริงความรู้สึกจริงๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คนภายนอกอ่ะ เขาพูดอะไรเขาชื่นชม เขาชื่นชมว่าคนอะไรจะ perfect ขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาความรู้ความเฉลียวฉลาดแล้วก็การเอาตัวรอดนะคะแล้วก็บวกว่าบุคลิกที่เป็นคนที่แบบค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ก็เลยทำให้เพื่อนๆแบบดูน่าค้นหา นะคะ โอเคไพ่อันนี้ไม่มีเรื่องริษยาไม่มีอะไรแล้ว Wheel of Fortune มาจบ อย่างนั้น เดี๋ยวเราจะทำไพ่เสี่ยงทายเลยนะ เราไม่ได้ทำไพ่เสี่ยงทายนานแล้วทำไพ่เสี่ยงทายกันค่ะ แล้วไพ่ก็สวยนะคะวันนี้ ใครอยากถามอะไรตั้งคำถามไว้ในใจเลย เราจะเปิดไพ่เสี่ยงทายตอบทีละคำถามนะคะ ถามได้ทีละคำถามเราจะเปิดไพ่ตอบทุกคำถามเป็น yes no นะคะ ให้เพื่อนตั้งคำถามใช่ หรือไม่นะให้ตั้งคำถามแบบนี้นะ ถามแบบดีหรือไม่ดีก็ได้นะ แต่เราจะตอบเป็น yes no นะคะเพื่อนๆให้ตั้งคำถามไว้ในใจหนึ่งคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบเป็น yes no เมื่อได้คำถามแล้วเลือกไพ่ตอบแล้วนะ ว้าว ไพ่8เหรียญ Eight of Pentacles ไพ่8เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของคนที่แบบมีฝัน สร้างฝันในการเงินนะคะ หรือพูดถึงการเงิน นะคะที่การสะสมที่การเก็บนะคะดังนั้นนะคะไม่ว่าใครจะถามอะไร ไพ่นี้เป็นไพ่ที่แบบดีเราตอบเป็น yes นะคะไม่ว่าใครจะถามอะไรโดยเฉพาะเรื่องเงินไพ่ดีดีนะคะ ส่วนไม่ว่าจะถามคำถามใดๆนะคะไพ่ตอบเป็น yes ค่ะ เปิดไพ่เสี่ยงทายถามได้ทุกคำถาม ถามได้ทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no เมื่อได้คำถามแล้วขออนุญาตเลือกไพ่ตอบให้นะคะ ไพ่8ไม้ไพ่ตอบเป็น yes ไม่ว่าใครจะถามอะไรนะคะไพ่ตอบเป็น yes นะคะ แต่ถามว่าดีไหมดี 50-50 นะคะถ้าเกิดว่าใครถามเรื่องงาน นะคะเพื่อนๆ ไพ่ตอบเป็น yes ค่ะดีแบบ 50-50 ค่ะ ไพ่เสี่ยงทายถามตอบ ถามได้ทุกคำถามถามได้ทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no เมื่อได้คำถามแล้วขออนุญาตเลือกไพ่ตอบนะคะ ชึบ โอ้ ไพ่ตอบเป็น no ไม่ว่าใครจะถามอะไรนะคะไพ่ นี้คือ ไพ่ห้าไม้ไพ่ห้าไม้เป็นไพ่ที่จะต้องเผชิญกับปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ดังนั้นไม่ว่าใครจะถามอะไรไพ่ตอบเป็น no no ทุกคำถามเลยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ